วันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 19 นาฬิกา ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอสระใคร ศปปส.อำเภอสระใคร นำโดยว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสพล นายอำเภออำเภอสระใคร พร้อมด้วยสมาชิกอส.กองร้อยที่ 7 อำเภอสระใคร ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ จุดตรวจ จุดสกัด ชุดลาดตระเวนหมู่บ้าน ชรบ ในการป้องกันอาชญากรรม และการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่อำเภอสระใคร พร้อมกำหนดมาตรการแก้ไขปัญหายาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทย และขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายาเสพติดการขับเคลื่อนนโยบาย 10 flagship อดูป้า 2023 อำเภอมั่นคง ปลอดภัย ตามนโยบายของนายราชัน สุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย หนองคาย 5 ส สดใสดี สงบเรียบร้อยดี Smart Safety Zone 4.0 การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ยาเสพติด โดยจุดแรกนั้นว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสพล นายอำเภออำเภอสระใคร พร้อมด้วยสมาชิกอส.กองร้อยที่ 7 อำเภอสระใคร ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ จุดตรวจ จุดสกัด ชุดลาดตระเวนหมู่บ้าน ชรบ ในการป้องกันอาชญากรรม ที่บ้านสักไข่ใต้ หมู่ที่ 10 ตำบลสักไข่นำโดยนายประดิษฐ์พล ดิษเจริญ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 ตำบลสักไข่นำกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ เข้าประจำจุดตรวจ จุดสกัดจำนวน 10 นาย ผลการดำเนินงานเป็นไปอย่างเรียบร้อย และในเวลา 20 นาฬิกาว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสพล นายอำเภออำเภอสระใคร พร้อมด้วยสมาชิกอส.กองร้อยที่ 7 อำเภอสระใคร ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ จุดตรวจ จุดสกัด ชุดลาดตระเวนหมู่บ้าน ชรบ ในการป้องกันอาชญากรรม ที่บ้านโนนแดง หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านฝางนำโดยนายกฤตานนท์ ปิชัยยาน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านฝาง นำกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน เข้าประจำจุดตรวจ จุดสกัดจำนวน 14 นาย ผลการดำเนินงานเป็นไปอย่างเรียบร้อย และในเวลา 21 นาฬิกาว่าที่ร้อยตรีสุขุม ดลโสพล นายอำเภอ อำเภอสระใคร พร้อมด้วยสมาชิกอส.กองร้อยที่ 7 อำเภอสระใคร ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ จุดตรวจ จุดสกัด ชุดลาดตระเวนหมู่บ้าน ชรบ ในการป้องกันอาชญากรรมที่บ้านใหม่เอราวัณหมู่ที่ 9 ตำบลคอกช้าง นำโดยกำนันสนิทวัดทัน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 9 ตำบลคอกช้าง นำกำลังชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชรบ เข้าประจำจุดตรวจจุดสกัดจำนวน 11 นาย ผลการดำเนินงานเป็นไปอย่างเรียบร้อย ทั้งนี้การตั้งจุดตรวจจุดสกัดทุกหมู่บ้านจะจัดแผนดำเนินการสัปดาห์ละ 1 ครั้งภารกิจหาข่าว recheck re-เอ็กซเรย์จัดชุดลาดตระเวนหมู่บ้าน และแผนโครงการอื่นๆที่จำเป็นในการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนหมู่บ้าน และแผนโครงการอื่นๆในการป้องกันอาชญากรรม การรักษาความสงบเรียบร้อย
สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
สระใครเมืองน่าอยู่ประตูสู่หนองคาย นบไหว้พระศรีอาน ข้าวสารหอมมะลิชั้นดี มีหลวงพ่อใหญ่คู่เมือง ลื่อเลืองคุณธรรม สระใคร .com รายงาน